มะเคาะมะเคาะนะฮะมะเคาะนี่นะเพิ่นเออถุงห้าพันเพิ่นว่า ห้าพันก็ประมาณ มาแต่นอกเพิ่นบ่มาแต่แค่
เออ มาแต่ให้มาแต่ป่า
เออเอาป่าเนาะอันนี้เนาะนี่ ที่เพิ่นเอามาวางขายเนาะ เอ่อเอาเมื่อต้มกินเนาะทุกคนเนาะก็บ่ฮู้ว่า สิแซ่บเอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันอยู่ที่บ้านเทศบาล หรือว่าเมืองตะโอ้ยแขวงสาละวันนะบ่าวจันก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเยี่ยมเยือนเนาะก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกครั้งใหม่เนาะแต่นี่บ่าวจันมาแวะตลาดเนาะคนเนาะทุกคนเนาะเป็นจุดประสงค์ที่ว่ามามาแวะตลาดนี่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเอ่อเครื่องเครื่องขายของเจ้าเนาะเครื่องเจ้าที่ว่าหามาขายเป็นเครื่องป่าของดงเนาะเป็นส่วนหลายอ่ะไปติดตามรับชมนำกันทุกคนว่าตลาดเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ นี่ยามแลงๆเนาะทุกคนนี่เป็นตลาดแลงเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็จะมีเอ่อ สัตว์เลี้ยงที่เขาเจ้าเอามาขายเนาะก็เป็นไก่นะทุกคนนี่ เป็นไก่ไก่ลาดไก่บ้านเนาะไก่ไก่บ้านไก่เฮือนเนี่ยเนาะที่เขา อ่าเอามาขายนะทุกคนเนาะ โอ้ทางนี้ก็มีมีหมูนะทุกคน เออ
ไก่เนาะ
มีหมูนะมัน
หมูตัวหนึ่ง
หมูลาดบ่
หมูลาดหมูลาดบ้านเฮา
หมูลาดบ้านเฮาเนาะเพราะว่าคนคนมันแปลกๆนะ คนมันแปลกๆนะ ขายขายนะได้นี่โตนะ
ขายเป็นโต
โตละเท่าไหร่
โตสี่
ราคา
หมูเยอะหมูเยอะ ขายสี่แสนตัวนี้
โอ้ สี่แสนนะคนเนาะคนเนาะเป็น
มีทั้งเป็ดทั้งไก่เนาะ
เออ เป็นไก่มีหมูมีไก่นะทุกคนเนาะ ทางเทิงพุ่นเนาะ
มาแรกนี่เขาเอาจักโตได้
ใครอยากมาเที่ยวมาชมเนาะเมืองตะโอ้ยเนาะแต่
เพิ่นขายทุกมื้อนะทุกคนเนาะ
แขวงสาละวันก็ประมาณเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรท่านผู้ชมซึ่งว่าเป็นตลาดสดตลาดเลงเนาะจะมี บ้านหมู่บ้านแต่ละเข้า
เอาทุกคนเดี๋ยวบ่าวจันเลาะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนี่ อันนี้เป็นหอยหอมนะทุกคนเนาะ อันนี้บ่าวจันมายากอยู่เนาะทุกคนเนาะอันนี้บ่าวจันยังบ่เคยกินเนาะอันนี้เนาะ ถุงละสองห้าพันกีบเนาะเพิ่นเนาะ
อยู่ช่องได้ละสิบงช่องเจ็ดบ่แล้วช่อง
ฮะ ซ่องบ่าวจัน เออ ถุงละสองห้าพันเนาะอันนี้นะ
ตัวน้อย
เออเอาเดี๋ยวออกมาซื้ออยากได้อยู่โดยโดย อันนี้เป็นหอยยังก็นี่ หอยหอมเนาะ
บ้านอยู่ไส
เอ่ออยู่ขมวน หอยอยู่ขมวน
กินแต่ก็หอม
แม่นบะ หอมแท้บ่เนาะ
แต่ว่าหอยหอม
<laughs> เพิ่นว่ากินละหอมนะเพิ่นว่าถ้าบ่หอมนี่ส่งคืนเด้อ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวสิอุดหนุนซอยเด้อ อ่าเดี๋ยวเลาะไปอีกเรื่อยๆนะทุกคน
เด้อตัวนึงเด้อ
โอ้มาทางนี้ก็มีอีกเนาะทุกคนเนาะหอย ทางตลาดเพิ่นก็มีอ่าสินค้าเนาะสินค้าหลากหลายเนาะทุกคนเนาะมีผักมีมีมี โอ้อันนี้แม่นหยังอันนี้ มะเคาะมะเคาะนั่นแหละมะเคาะนี่นะเพิ่นเออถุงห้าพันเพิ่นว่า ห้าพันก็ประมาณสิบกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้แพงปานใดเนาะนี่ มีอันนั้นอีก มีกบอีกกบธรรมชาติบ่เนี่ย เออกบธรรมชาติเนาะเพิ่นหามาขายเนาะนี่ทุกคนขายได้ได้อันนี้โลโลเท่าไหร่ โอ้โลหกสิบพันเนาะทุกคนเนาะประมาณ ร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยกว่าบาทนะร้อยสิบบาทร้อยสามบาทเนี่ยนะทุกคนเนาะ เอออ๋อในเมื่อก่อนมันถึงสองร้อยเนาะเดี๋ยวนี้มันเงินเฮาเฟ้อแล้ว โอ้ กบธรรมชาตินี่แซ่บไหมทุกคนนะ เออบ่อนบ่าวจันอยู่นะบ่มีอุปกรณ์ในการเฮ็ดกินเนาะบ่าวจันน่าจะบ่ได้ซื้อเนาะทุกคนเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ นี่เพิ่นมี มะเขือมี มะเพ็ดเนาะทุกคนเนาะมีผักมีหน่อไม้ เป็นเครื่องป่า อ่าหาได้จากธรรมชาติเนาะทุกคนนี่นี่มาแต่นอกเพิ่นบะมาแต่แค่
เออ มาแต่ให้มาแต่ป่า
เออเอาได้แล้วเอามาขายอยู่นี่นะ
เออ
อืมนี่เพิ่นได้ได้มาจากอ่าเขตแถวนอกเขตแถวบ้านนอกเมืองเนาะทุกคนเนาะนอกตัวเมืองได้มาก็จะเอามาวางขายอยู่นี่เนาะ นี่ บ่าวจันก็คือเว้านะบ่าวจันบ่มีอ่าสถานที่เนาะบ่าวจันมานี่ก็มาพักเช่าอยู่ห้องเช่าเนาะอุปกรณ์ในการเฮ็ดอ่าเฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ดครัวกินก็บ่มีเนาะทุกคนเนาะ ก็ถ้าอยากซื้อก็ <laughs> ลำบากเนาะทุกคนเนาะบ่มีเครื่องเฮ็ดกินนะนะ
เรามาตัวอื่นได้แหละ ไปแล้ว
นี่ทุกคนมีเครื่องกินแบบสำเร็จก็มีเนาะมีขนมมีอันยังอันนี้
วุ้น
วุ้นขายนะได้อันนี้
อันละพัน
อันละพัน
นะ
เอออุดหนุนซอยเพิ่นบ่เนาะบ่าวจันลองอุดหนุนซอยเพิ่นก่อนเนาะ เอาเอาอันนี้ อ่าสี่อัน มีอยู่บ่เงินให้เพิ่นเนาะ <laughs> โอ้นี่มีข้าวปุ้นนะทุกคนข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำกะทิเนาะอันนี้เนาะบ่าวจันจะบ่ได้กินเนาะเพราะว่าหนทางอ่ากลับบ้านนี่ถือว่ายังไกลหลายเนาะทุกคนเนาะ ใช่ละ บ่าวจันหาเงินก่อนเนาะ มาขายทุกมื้อบะ อยู่นี่เหรอเจ้าอาศัยอยู่บ้านนี่บะ
คนอยู่ลุ่มมาอยู่อาศัยอยู่เนี่ย
โอ้
พนักงาน
เออเพิ่นเพิ่นมีอาชีพอยู่เนาะอาชีพเสริมเพิ่นอันนี้
เอออาชีพเชิญฝากเฮีย
เอาละ อ่ะ สี่สี่ถ้วยนะทุกคนเนาะก็สี่พันกีบ ประมาณโอ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดสิบบาทสำหรับทุกคนเนี่ย ประมาณเก้าแปดเก้าบาทเนี่ยเนาะทุกคนเนาะอ่ะ เลาะไปเรื่อยๆทุกคน โอ้ทางทางบ่อตุกเพิ่นซื้อพี่สั่งเนาะนะเนาะ บ่ตุกเพิ่นซื้อแนวมากินนะทุกคนนี่ โอ้มีอันดอกอัน อ่าดอกหมอกบวบบ่นี่เนาะทุกคนเนาะนี่ผักขะแยงเนาะทุกคนเนาะมีกล้วยนี่กล้วยอ่าปลูกขึ้นจากธรรมชาตินะเนาะเป็นกล้วยน้ำว้านะ มีหัวไชไข่มีใบตองอีเนาะทุกคนเนาะที่ว่าเอาไว้ใช้ในการไปเฮ็ดห่อหมกหรือว่าเฮ็ดอ่าคันมักเบงบูซ่าอย่างต่างๆเนาะทุกคนเนาะ
สามพันเก้าบ่
มีหน่อไม้หน่อหวายเนาะทุกคนเนาะ
เอานี่ จับ
โอ้บ่ตุกเนาะ บ่ตุกซื้อยัง
เออมักลิ้นไหม
ซื้อหมักเล่นไม้เนาะ โอ้มีอัน
มีบ่ใบสามพันนี่นะลงก่อนเด้อ
<coughs> มี โอ้มีสัตว์นำทุกคนมีสัตว์
อืม
ป่าเนาะอันนี้เนาะนี่ ที่เพิ่นเอามาวางขายเนาะ
มีแต่ไปเสียนะ
เออนี่ทุกคนผักเกษตรงามๆเนาะอ่ากับตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะ ถือว่าแซ่บขนาดแล้วนี่เนาะ ทางบ่อ ทางบ่อตุกเพิ่นหาซื้ออาหารเมื่อนะทุกคนเนาะ หลังออกจากนี้ก็พวกเราก็จะได้เดินทางกลับสู่เมืองนองเนาะทุกคนเนาะ
โอแล้ว
เอาตอนนี้บ่าวจันก็เลาะเกี้ยวมานะเมื่อกี้นี่บ่าวจันย่างฟากนี่เนาะอ่านี่ก็ถือว่าย่างอ้อมออกแล้วทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเลาะออกไปอ่าไปซื้อหอยนะบ่าวจันจะกินหอยนะ โอ้นี่ก็มีหอยทุกคนหอยจูบเนาะ นี่ หอยจูบน้อยๆเนาะ
ไม้หลายขนาดมันไม้เนาะ <coughs> เท่าไรมันนี่ไม้ฮะ คือว่า
ทางบ่าวตุกเพิ่นอุดหนุนซอยอ่าเด็กน้อยเนาะมาขายเครื่อง มาแต่ก็มาแต่ค่อนข้างไกลนะทุกคนเนาะเพิ่นมาจากเขตนอกนะอันนี้เป็นตัวเมืองเนาะเป็นเทศบาลเมือง อ่าถือว่า ให้บ่อนเป็นบ่อนตลาดวางให้อ่าชาวบ้านประชาชนเนาะที่ว่ามีอ่าเครื่องป่าของขายเนาะทุกคนนะเอามาขายเพื่อเป็นรายได้ เสริมให้กับครอบครัวเนาะทุกคนเนาะเราออกมา จะมีกบ
โอ้อึ้งกึ่งอันนี้ แม่แล้วเข้าใจ <laughs> อึ้งกึ่ง
กบเนาะ
ฮะ เมาแต่มาลิ้นไหม ไปทางไหนผม ร้อยหกสิบ
กินกับตำบักหุ่งยานี่อิ่ม
นี่มาข้างนี้ก็จะมีป่าเนาะทุกคนเนาะป่าป่านี่น่าจะได้จากอ่าแม่น้ำเนาะแม่น้ำลำเซต่างๆได้จากธรรมชาติ <laughs> ได้แล้วขอเบิ้งนะ ขอเบิ้งซื่อๆป่าเนาะทุกคนเนาะป่างามป่าป่าเนาะทุกคนเนาะ มีกบอีกเนาะเออกบนี่เพิ่นเอาผักขะแยงใส่เนาะทุกคนเนาะ
พี่ไอ้ซื้อโซเน่โฮ
นี่ทุกคนมานี่ก็จะมีอ่ากระหอกนำทุกคนเนาะ อ่าน่าจะเป็นกระหอกเนาะ อ่าที่ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายเนาะทุกคนเนาะ ตัวละสามสิบพันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะนี่ก็หอยนี่เป็นหอยโอ้ยโอ้ยตกใจมันเนาะ โอ้ต่อทุกคน อันตรายอันตรายบ่าวจันบ่ค่อยถือกับต่อปานใดเนาะเอาหอยเนาะทุกคนเนาะบ่าวจันว่าจะเอาหอยนี่สักถุงหนึ่งเนาะเมื่อเพราะว่าบ่าวจันอ่าอยากกินเนาะทุกคนเนาะบ่เคยกินจักเทื่ออ่ามีแต่เพิ่นว่าแซ่บเนาะทุกคนเนาะ อัน เอาหอยเนี่ย
ถุงเศร้าหาตัวหน่อยถุงสิบค่ะ
เอาถุงเศร้าห้าก็ได้
อืม อะไรก็รุดให้อยู่
หมอได้แล้วเอาธงเดียวก็ได้
เอาไก่ซอยที่อ้ายหันไก่ค่ะ ไก่เนี่ยว่าเอาบ่มาตก
บ่ บ่เอาธงเดียวก็ได้ธงเศร้าห้าก็พอละ
ฮะ
เอาธงเศร้าห้า ธงเดียวก็ได้แล้ว
นี่ของน้องตัวนี้ ดูซะเนี่ย
พอได้แล้ว ของไพ่สะโบแม่นของคนเจ้าเดียวสะ
บ่
โอ
คนละเจ้า
้
ซอยคนละเจ้าที่ซอย
อ่าซอยกับมันก็เงินบ่พอนี่แหละ
ซอยคนละทงก็ได้ซอยลายก็ดี
<laughs> อ๋อเอา ธงเดียวแหล้วกินบ่หลายดอกกินผู้เดียว ธงเศร้าห้าเนาะนี่ของเจ้าบ่นี่
เมน
เออนี่ของเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ นะกลับกลับกลับกะกลับเมืองเมืองเมืองนองเนาะ
ใจเด้อ
เออ
ใจละลาย
สิ สิเมืองเมืองนองเพราะว่าบ่ได้กลับขมวนดอก มันยังไกล อีกหลายมื้อพุ่นแหละนี่ทุกคนบ่าวจันก็ได้ อ่าหอยหอมเนาะทุกคนเนาะ เอ่อเอาเมื่อต้มกินเนาะทุกคนเนาะก็บ่ฮู้ว่า สิแซ่บหรือบ่เนาะ เป็นอ่าอาหารที่ว่ามาลองกินเบิ่งว่าซั่นซะ โอ้ทางเบ้าตุกกับสาวน้อยเนาะพากันเหมาตลาดเลย
ข่อยเอามาเลยได้ขนาดเจ้าก็
ป๋าโธ่ ให้ใดเฮาเสียวเมื่อเมื่อใดทาง เมื่อเฮาก็ค่อนข้างจะยากแน่นอนทุกคนเนาะสิเมื่อเมืองนอกเนาะ เอาทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะของอ่า เมืองตะโอ้ยแขวงสาละวันเนาะบ่าวจันก็ได้มีโอกาสได้มาแวะแวะเยี่ยมยามมาซั่นซะมาแวะตลาดแลงอ่าบ้านเพิ่นเนาะก็จะมีอ่าเครื่องขายหลายเนาะทุกคนเนาะเป็น เป็นหอยเป็นปลาเป็นกบเป็นไก่เป็นหมูนะทุกคนเนาะเป็นอ่าเครื่องป่าว่าซั่นซะเครื่องป่าของดงเป็นผักเป็นมี่เป็นหน่อไม้ โอ้หลากหลายทุกคนเลยที่ว่ามานี่ก็ คือว่า ได้แนวกินกลับเมื่ออีกทุกคนเนี่ยก็จะเป็น อ่าหอยหอยหอมเนาะกับอ่าวุ้นเนาะซื้อวุ้นนำแล้วก็มีหอยหอมกะโลละเก้าห้าพัน โอ้บ่แม่นทุกคนในโลละห้าสิบพันเนาะอันที่ว่าบ่าวจันซื้อนี่ครึ่งโลก็ยี่สิบห้าพันกีบก็ประมาณอ่าห้าสิบบาทนะทุกคนเนาะประมาณสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยเนาะก็ถือว่าราคาบ่แพงปานใด แต่ว่าเทียบใส่เงินลาวนี่ก็อยากเฟ้อนะทุกคนเนาะก็ถือว่าแพงอยู่เนาะเอาทุกคนตอนนี้บ่าวจันก็ เดินทางมาฮอดอ่า เมืองตะโอ้ยเนาะแล้วก็ได้ไปอ่าเที่ยวชมเมืองวิถีชีวิตแล้วก็ได้อ่ามีโอกาสได้แวะตลาดน้ำเนาะแวะตลาดน้ำมา อ่าสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็บ่ได้เห็นสำหรับทุกคนเนาะมาค่ำโพดเนาะทุกคนเนาะอ่าอยากเห็นนั่นเขาสูบบันกอกยาใหญ่เนาะทุกคนเนาะบ่เห็นเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังมีโอกาสอ่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะทุกคนเนาะมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวจันจะมาใหม่อีก แล้วก็ได้มาพบอ่าซ่องอีกซ่องหนึ่งเนาะก็คือ สาวนาลีเนาะนาลีสาวตะโอ้ยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะไปลาเพิ่นเนาะก่อนจะกลับเมืองนองเนาะทุกคน เอาทุกคนนี่ก็เป็นอ่าทางสาวเอ่อนาลีสาวตะโอ้ยเนาะทุกคนเนาะก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่ที่เอ่อเมืองตะโอ้ย
โอ้ย
แขวงสาละวันเนาะทุกคนเนาะ ก็เพิ่นก็พาลิ้นพาเที่ยวเนาะแล้วก็พาแวะตลาดนำทุกคนอ่ะนี่ก็ก่อนจากกันไปก็
โอ้
มาลาเนาะเป็นถือว่าเป็นฮักเป็นแพงกันเนาะอ่าวิธีทางทางเดียวกันว่าซั่นซะทาง
แม่น แม่น <laughs>
YouTube ทาง YouTube เนาะวิธีวิธี YouTube ซะว่าซั่นซะ เดี๋ยวก็สิกลับก่อนนะก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
ถามใหม่เนาะ <laughs>
ก็ฝาก
ยินดีต้อนรับเนาะยินดีต้อนรับทุกคนล่ะค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็นบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของบ่าวจันหรือว่า เอฟ ซี สาวน้อยบ่าวตุ๊กก็สามารถอะคันว่าอยากมาเบิ่งวิถีชีวิตของบ้านนาลีเนาะก็สามารถอ่ะมาได้นาลีก็อยู่แคมป์ทางเลยเนาะมื้อใดใครเหล็กก็เป็นเฮ็ดเนาะทางไกลเลย
เอ่อหรือว่าสิติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือทางออนไลน์กับทาง YouTube เนาะก็คือช่อง
นาลีสาวตะโอยเด้อทุกคน
อ่านาลีสาวตะโอยเนาะติดตามวิถีชีวิตได้เนาะทุกคนนะวิถีชีวิตอ่าคนแบบอยู่เขตบนดอย
ภาษาไทยเนาะ
หรือว่าเขตภูเขตผาเนาะทุกคนนะเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแล้วก็เป็นวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมเนาะทางช่องเพื่อนก็จะถ่ายทอดให้ทุกคนนี่ได้เห็นได้ชมนะอ่ะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันและก็
นาลีสาวตะโอย
สาวนาลีนำเนาะทุกคนนะอ่ะขอขอบใจที่ติดตามรับชมเด้อ
บ๊ายบาย